ชรกิติยาภา ประธานในพิธีเก็บเกี่ยวข้าวที่แปลงนาสาธิต สันตะแมดหมู่ที่สี่ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็จะมี เรามีการปักดำเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย ประธานในพิธีทรงปักดำนาที่แปลงนาก็ระยะเวลาในการ ปักดำจนมาถึงสองเดือนเศษๆนะครับก็ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่และก็ปีนี้น้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ขอประทานพระอนุญาตกราบพระดำริของฝ่าพระบาท เพื่ออนุญาตนำผลผลิตที่ได้แจกจ่ายแก่พี่น้องเกษตรกรตามฤดูการผลิตปีต่อไป หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวอนุญาตนำข้าราชการ ผู้บริหารท้องที่และอนุญาตตำบลวังทอง และประสบนิกรชาว
นะครับเชิญเลยนะครับทาง เกษตรตำบลช่วยเป็น
หมวกนั่นสิ ท่านในอำเภอได้ใส่เหมือนกัน
ก็ตามอัธยาศัยนะฮะแต่ระวังเคียวจะไปโดนเพื่อนข้างๆอบต.พันนรักษ์อำนวยชนูนันท์ ก็เริ่มเกี่ยวข้าวท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านเอาคนต้นแบบลงสู่แปลงนาเลยนะฮะคนต้นแบบลงสู่แปลง สำหรับบ้านข้าวนะฮะก็ดูจังหวะก็แล้วกัน ดูจังหวะว่าเราแบบตำบลวังทอง มากันมากหน้าหลายวันนี้ ด้วยทุกท่าน วันนี้ท่านผู้ เป็นกันเองเป็นประเพณีงดงามของ พี่น้องคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวไร่ชาวนาคือกระดูกสันหลังของกันนะครับวันนี้สนุกเป็นกันเองนะครับ คำไหนพูดผิดพลาดไปต้องขอ ทันเพื่อน สำหรับแปลงต่อไปนะฮะก็อยากจะให้ลงกันครบทุกแปลงเลยนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆ ตรงนี้ก็มี ทางท่านปลัดปิ๊กนะฮะกำลังคอย นี้นะครับกำลังบันทึกภาพ ธานี ท่านก็ได้มาที่ห้วยบ้านนะรอบนี้ท่านมาดำรงตำแหน่งวันนี้ท่านมาสัมผัส วิถีชีวิตคณะผู้ติดตามก็จะเดินทางไปศรัทธาธรรม จำนวนหนึ่ง โดยรับนี้ท่านเสน่ห์รัตนาพร ท่านก็ร่วมเอาคนที่อยู่คนชำนาญก็เต้นหน่อยนะฮะออกลีลาท่า สร้างความสร้างสีสัน
แล้วนาเจ้าของเกี่ยวยัง ครับ
ไปได้แท้เด้อไอ้ลมมักเจ้าเขาแล้ว
โอ้เย็น อย่าเอาปลากินเยอะเดี๋ยวตายหมดวันนี้แย่เลย แล้วตรงนี้ที่ของใครอ่ะที่ของใครล่ะที่ของใครตรงนี้
อ่าลุกแล้ว นะ
มากับท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะ ให้เราตั้งกรรมการงานใส่ที่กาลันมาด้วย